อันนี้เสียงเหมือนเปียโนเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องดนตรีท้องถิ่นของออสเตรีย ตอนนี้เรานั่งทานอาหารกันนะครับ กับ คณะของเราที่ร้านอาหารนี้ครับ ก็สวยงามมาก ร้านอาหารนี้นะครับ สวยงามมาก นี่เป็นไงครับ วันนี้ เราอยู่กันที่ออสเตรียนะครับ วันที่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด